างกรดส่วนเกินนะคะ ไปปรับสมดุลผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ผิวพรรณที่สดใสอ่อนเยาว์นะคะ ในเรื่องของสุขภาพปัญหาสุขภาพต่างๆนะคะ ที่เราอาจจะมีสภาวะนะคะ จากการเจ็บป่วยของเรา โรคความดันโรคเบาหวานโรคกรดไหลย้อนหรือแม้กระทั่งเซลล์ที่มันเสื่อมสภาพต่างๆนะคะ ตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลให้ดีขึ้น ชะล้างความเป็นกรดและเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ดังนั้นจึงช่วยในเรื่องของการส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ดีในทุกๆส่วนเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ตามกระแสเลย timing นะเวลานี้นะ กัญชา fever มาก แต่เราต้องมารู้จักนะคะ สารสังเคราะห์ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเราที่ชื่อว่าเทอร์ปีน วันนี้นะคะ เทอร์ปีนเป็นสารสังเคราะห์นะคะ จากกัญชา ต้องบอกก่อนว่าในพืชทุกชนิด ไม่ใช่เฉพาะในกัญชานะคะ จะมีสารประกอบเยอะแยะมากมายเลย จะมีทั้งสารที่เป็นพิษ แล้วก็มีทั้งสารที่ให้คุณประโยชน์กับร่างกายเรา วันนี้ค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราใช้สารเพียงตัวเดียวก็คือสารเทอร์ปีนนะคะ จากกัญชาสายพันธุ์ OG Good อเมริกา ปลูกด้วยระบบออร์แกนิก ก็คือปลอดสารเคมีที่เป็นพิษ ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดิน เพาะปลูก แล้วก็ เก็บเกี่ยวเลยทีเดียวนะคะ จะต้องปราศจากเคมีที่เป็นอันตรายโดยทั้งหมด แบบนี้ถึงเรียกว่าออร์แกนิก สารเทอร์ปีนที่สกัดได้จึงมีคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยเป็นอย่างมากเลย คุณสมบัติตัวนี้นะคะ สารเทอร์ปีนคือน้ำมันหอมระเหยที่สกัดออกมานะคะ จากกัญชาสายพันธุ์ OG Good ตัวนี้มีคุณประโยชน์ในเรื่องของช่วยผ่อนคลายนะคะ ระบบประสาทและสมองของเราลดความตึงเครียดนะคะ ของระบบประสาทและสมอง จึงช่วยให้เราเนี่ยสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ การพักผ่อนดีขึ้นนะคะ ช่วยลดอาการเครียดสะสม นอกจากนั้นเรายังมีส่วนผสมอีกหนึ่งตัว ก็คือสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะ ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของเขาก็จะไปช่วยในเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพของน้ำอัลคาไลน์และเทอร์ปีน ซึ่งสารสกัดจากคาโมไมล์เนี่ยคุณสมบัติหลักๆของเขาเลยนะคะ ก็คือช่วยผ่อนคลายระบบประสาทและสมอง ช่วยให้เราพักผ่อนได้ดีขึ้น หลับได้ลึกขึ้น ยาวนานขึ้นนะคะ และลดการระคายเคืองนะคะ ให้ความสดชื่น ให้ความชุ่มชื่น เพราะฉะนั้นแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เมื่อดื่มเข้าไปแล้วความรู้สึกแรกนะคะ เราจะรู้สึก fresh มากๆเลย คือ หอมกลิ่นหอมอ่อนๆจากเทอร์ปีนและคาโมไมล์นะคะ จะหอมขึ้นจมูกเลยนะคะ แล้วก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมีพลังงานที่ดีขึ้นมาแบบ รวดเร็วนะคะ เนื่องด้วยเป็นน้ำอัลคาไลน์ร่างกายเราดูดซึมได้เร็วและนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกไม่ค่อยสบายเลยระคายคอนะคะ อาจจะไปรับฝุ่นรับละอองรับเชื้อโรคเข้ามาเนี่ยรู้สึกระคายคอตรงนี้นะคะ สารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะ จะช่วยลดการระคายเคืองเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับ ช่องปากและคอของเราด้วยนะคะ ให้ความสดชื่นแล้วตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการเสริมฤทธิ์ให้เราหลับสบาย ดังนั้นแล้วนะคะ สุขภาพที่ดีเริ่มจากการพักผ่อนแล้วก็การรับประทานอาหารที่ดีนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราช่วยอะไรบ้างคะ ปรับสมดุลของร่างกายนะคะ ชะล้างเซลล์เสื่อมแล้วความเป็นกรดเกินในร่างกายของเรา จึงทำให้ทุกส่วนในร่างกายของเรารู้สึกดีขึ้นนะคะ ให้ความผ่อนคลายกระชุ่มกระชวยพักผ่อนได้ลึกนะคะ ระบบประสาทและสมองของเรานะคะ มีความผ่อนคลายนะคะ ลดความตึงเครียดด้วยสารสกัดจากเทอร์ปีนแล้วก็ดอกคาโมไมล์นี่คือผลิตภัณฑ์ของ เครื่องดื่ม Merris ของเรานะคะ ทั้งมาตรฐานและคุณภาพเกินราคาแน่นอน คลิปนี้นะคะ อาจารย์ฝากไว้นะคะสำหรับตัวแทนที่อยากรู้เรื่องข้อมูลผลิตภัณฑ์ และในส่วนอื่นๆ เดี๋ยวอาจารย์จะมาอัดคลิปสอนพวกเราในการทำงานต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ